ระดับเสียงมีสูงต่ำพอสมควร อ่านให้ฟังเป็นธรรมชาติ เหมือนพูดคุยใส่สีสันได้ การอ่านที่ไม่ดี ออกเสียงไม่ถูก อ่านช้าเกินไป อ่านค่อยเกินไป อ่านผิดแล้วไม่แก้ไข วรรคตอนผิด อ่านคำไม่ถูก ส่งท้าย อ่านให้จบเล่ม มาอัดเสียงให้สม่ำเสมอ จะทำให้จบเล่มเร็วขึ้น อ่านเร็วดีกว่าอ่านช้า ค่ะ เสียงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ได้อ่านหนังสือไป มูลนิธิบ้านอารีจะจัดเก็บรวบรวมนะคะ และนำส่งไปยังสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ธานิดานิรุตติค่ะ ทำดีทำได้ทุกวันค่ะ
ปฏิทินธรรมและกิจกรรมประจำณบ้านอารีเดือนกันยายน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กันยายน เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ขอเชิญทุกท่านร่วมฟังการแสดงธรรมโดย พระครูใบดีกาอำนาจโอภาโส พุทธธรรมสถานผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ขอเชิญน้องๆ อายุระหว่าง สี่ถึงสิบสอง ปีเข้าร่วมกิจกรรม อาทิตย์สุขสันต์ณบ้านอารี กิจกรรมส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้พุทธศาสนา และศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามตามประเพณี เช่น การกราบพระอย่างถูกวิธี การประเคนภัตตาหารแด่หลวงพ่อวิวัฒน์ธรรมวัฒโธ จากวัดโสมนัส กรุณาสำรองชื่อล่วงหน้า กิจกรรมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น กิจกรรมทุกวันอาทิตย์ที่สี่ของเดือน วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ กันยายน เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ขอเชิญทุกท่านร่วมฟังการแสดงธรรมโดย พระครูเกษมธรรมทัต พระอาจารย์สุรศักดิ์เขมรังสี วัดมเหยง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มูลนิธิบ้านอารี องค์กรสาธารณประโยชน์ บ้านอารี พื้นที่สีขาวใจกลางเมือง กับกิจกรรมทางธรรม และกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์อันหลากหลาย สำหรับทุกเพศทุกวัย อาทิเช่น ห้องสมุดธรรมะบ้านอารี ปฏิทินธรรมบ้านอารี กิจกรรมอาสาอารี อีกทั้งสื่อธรรมะเพื่อเป็นธรรมทาน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ วี ซี ดี ธรรมะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแผ่หลักธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาของครูบาอาจารย์ เน้นการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สามารถติดต่อขอรับหนังสือธรรมะได้ด้วยตัวเอง จำนวนคนละสี่เล่มต่อสัปดาห์ การสมัครสมาชิกห้องสมุดธรรมะบ้านอารี คุณสมบัติผู้สมัคร ต้องมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป เป็นผู้มีวุฒิภาวะ ความรับผิดชอบ และเข้าใจในการแบ่งปัน สมาชิกสามารถยืมหนังสือได้คนละสามเล่มต่อสองสัปดาห์ ห้องสมุดธรรมะบ้านอารี เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันนักขัตฤกษ์ เปิดเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สอบถามรายละเอียดติดต่อ ศูนย์สอง หกหนึ่งเก้า เจ็ดสี่เจ็ดสี่ นานายิม ฟิตเนสสบายใกล้บ้านคุณ สถานที่ออกกำลังกายหลากหลาย มีนักกายภาพบำบัดคอยดูแลท่านขณะออกกำลังกาย และให้คำปรึกษาด้านสุขภาพอย่างใกล้ชิด เหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบความเป็นส่วนตัว กับบรรยากาศผ่อนคลายสบายๆ พร้อมมีซาวน่าเพื่อสุขภาพ ห้องน้ำสะอาด มีล็อกเกอร์ และมีชุดไว้ให้บริการ นานายิม ตั้งอยู่ในโครงการ bananafamilypark พหลโยธิน เจ็ด ซอยอารีหนึ่ง การเดินทางสะดวกสบาย อยู่ใกล้ บี ที เอส อารี สอบถามรายละเอียดติดต่อ นานายิม ฟิตเนสสบาย ใกล้บ้านคุณ นานาบิวตี้เฮาส์ ที่นี่เราดูแลคุณด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพโซทิสจากฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สปาที่ทั่วโลกยอมรับ คุณจึงมั่นใจได้ว่า ผิวของคุณตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า จะถูกสัมผัสด้วยคุณภาพไปพร้อมกับการดูแล ภายใต้บรรยากาศสบายตา กับกลิ่นน้ำมันหอมระเหยแท้ Facial Spa Treatment Thai Massage Aroma Swedish และซาลอน ให้คุณสบายกายง่ายๆใจกลางเมือง ท่ามกลางความวุ่นวายของกรุงเทพ ตั้งอยู่ในโครงการ bananafamilypark พหลโยธิน เจ็ด ซอยอารีหนึ่ง อยู่ใกล้ บี ที เอส อารี สอบถามรายละเอียดติดต่อ